เพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูเปิบพิสดารครับ ผมจะเอาทุเรียนจิ๋วไปต้มกินครับ มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงแล้วกินได้จริงไหม เรามาดูกันเลยครับ เอาอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ 555 Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ นี่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนครับ ทุเรียนกำลังมาเต็มเลยครับ แล้วที่บ้านพ่อตาของผมครับปลูกเยอะมากครับทุเรียนครับ ซึ่งอันนี้ครับเป็นทุเรียนเล็ก ๆ ที่เราเด็ดออกมานะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะแบบอุ้ยเสียดายจังพี่ทำไมไม่รอให้โตแล้วกินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ คืออันเนี้ยเรียกว่ามันเป็นส่วนเกินของต้นละกันนะ คือในการปลูกทุเรียนนะครับหนึ่งต้นเราไว้เยอะมากไม่ได้ครับ ไม่งั้นมันไม่โตมันแย่งอาหารกัน แล้วคือทุเรียนจริงๆอ่ะมันออกดกมากนะ สมมติว่าในหนึ่งกิ่งเนี่ยโอ้โหเป็น10 10ลูกเลยรู้เปล่าแต่เราก็ไว้ได้แค่ 2 หรือ 3 ลูกเท่านั้นนะ ถ้าเราไว้ 10 ลูกปุ๊บกิ่งหักเรียบร้อยอดกินหมดเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องรอให้มันโตประมาณเนี้ยเราก็จะได้ดูว่าลูกไหนที่มันสวย ลูกไหนที่มันดูดีกว่าเพื่อนก็เก็บไว้ ส่วนลูกที่ไม่ต้องการแบบนี้ก็เด็ดออกมาครับ แล้วเมื่อเด็ดออกมาปกติแล้วก็จะทิ้งไปหรือว่าไปทำปุ๋ยหมักใช่ไหมครับ วันนี้ผมเลยอยากจะเอามาลองต้มแล้วกินดูครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าเนื้อข้างในมันน่าจะพอกินได้ ถ้าเกิดเราเอาไปต้มนะ อันนี้ในกรณีที่เรายังไม่ต้มมันก็จะยังไม่เห็นเป็นอะไรนะเอางี้ละกันเดี๋ยวผมเสียสละลูกนึงผ่าให้ดูก่อนว่าข้างในหน้าตามันเป็นยังไงของที่ยังไม่ต้มเช่นดิบๆอย่างนี้นะ แล้วที่เหลืออีก3ลูกเราไปลองต้มกินกันนะครับ มาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าหน้าตาข้างในของทุเรียนจิ๋วดิบๆเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ เราผ่าครึ่งไปเลยนะ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยก็เหมือนคล้ายๆว่าจะเป็นทุเรียนแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นเนื้อที่พอกินได้นะครับ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมีเม็ดเริ่มมีเนื้อแล้วแต่เหมือนยังแข็งๆอยู่เดี๋ยวผ่ามาดูนะ เห็นไหม แต่วันนี้กลิ่นแบบแรงมากนะ มันเป็นกลิ่นแรงแล้วแบบว่าไม่หอมอ่ะไม่ได้เหมือนทุเรียนที่เรากินจริงๆนะครับ เนี่ยมันยังไม่สามารถเอาเนื้อออกมาได้นะครับ เนี่ย มันแค่เป็นเม็ดตรงนี้ ส่วนตัวเนื้ออะไรยังติดอยู่เลยยังออกมาไม่ได้นะครับ กินแบบเขียวมาก <laughs> เหมือนกินพืชอะไรสักอย่างเขียวๆนะครับนี่นะครับคือหน้าตาข้างในมันก่อนที่เราจะเอาไปต้มนะครับ มาทีนี้ครับที่เหลืออีก3ลูกนี้ เราไปต้มดูดีกว่านะครับ อันนี้ล้างสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเอาไปต้มแล้วน่าจะพอกินได้มั้งนะครับ <laughs> มาลองดูกันครับ มาครับตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดน้ำให้เดือดก่อนสักนิดหนึ่งนะครับเหมือนเวลาต้มของทั่วไปนะครับให้น้ำมันเดือดสักนิดหนึ่งแล้วเราก็ใส่ลงไปแล้วรอครับ ทีนี้จะมีปัญหาที่ตามมาก็คือ อันนี้คือเมนูใหม่ล่าสุดครับ ผมเลยไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาในการต้มนานเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นไข่เราพอรู้ใช่ไหมครับ อยากกินแบบสุกๆดิบๆหน่อยก็แบบ 2-3 นาทีพอแบบออนเซ็นประมาณ 5 นาที หรือว่าถ้าอยากได้แบบสุกเลยก็ 7 นาทีขึ้นไปนี่เรารู้ใช่ไหมแต่สำหรับอันเนี้ย นั่นแหละ เราไม่รู้เลยนะครับก็เรียกว่าอะไรอ่ะต้มจนเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วกัน อาจจะเป็นสีด้านนอกเปลี่ยนหรือว่าแบบ มันดูนิ่มบอกไม่ถูกกันไม่รู้ไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับก็ตามความเหมาะสมแล้วกันเนาะเห็นว่ามันน่าจะได้แล้วก็เอาขึ้นเลยแล้วลองผ่าดูอย่างนี้เดี๋ยวเราน้ำเดือดแล้วเราไปลุยกันเลยครับ
A few minutes later.
ประมาณนี้พอได้ที่แล้วครับเราก็ใส่ลงไปเลยครับมันมีเป็นก้านยืดออกมาพอดีก็สบายแล้วก็วางไว้ได้อย่างนี้ปึ๊บ เราจะได้หยิบดูได้เรื่อยๆนะครับหยิบกลับด้านได้เรื่อยๆนะโอเคจริงๆอันเนี้ยถ้าเกิดต้มเป็นหม้อใหญ่ๆก็ดีนะมันจะได้แบบท่วมไปเลยแต่อันเนี้ยผมอยากให้เพื่อนเห็นภาพชัดๆถึงความเปลี่ยนแปลงของมันนะครับยังไงเดี๋ยวเราดูไปแล้วผมจะพลิกกลับด้านเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยเราดูภาพเร็วๆภาพยาวๆไปเลยแล้วกันนะครับดูความเปลี่ยนแปลงมันนะครับเดี๋ยวว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวพอคิดว่าได้ที่แล้วเรามาผ่ากินดูกันครับไป ตรงนี้ผ่านไปประมาณ15นาทีแล้วครับดูเห็นความแตกต่างไหมครับเมื่อต้มมาสักพักหนึ่งสีของเปลือกจะเปลี่ยนไปนะครับเหมือนอย่างตรงเนี้ยสีออกแบบเหลืองๆทองๆใช่ไหมครับอันนี้คือผมกลับด้านแล้วนะครับส่วนนั้นเนี่ยผมทิ้งไว้ยังไม่กลับจะได้เห็นความแตกต่างเห็นไหมครับนี่ตรงนี้เป็นสีเขียวก็คือยังน่าจะไม่สุกเลยแหละเพราะว่ามันไม่ได้โดนน้ำที่ต้มเลยนะครับอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะนี่โชคดีนะที่ผมไม่หมุนหมดให้เห็นความแตกต่างนะครับเห็นไหมจากเขียวเปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆทองๆเลยนะครับ พวกลูกนี้สุกหมดอย่างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยด้านเนี่ยเหมือนเพิ่งกลับยังไม่นานอาจจะยังไม่เหลืองทั้งหมดนะครับยังเป็นเขียวๆอยู่นะอะไรประมาณนี้โอเคก็ถือว่าน่าจะคงพอได้แล้วแหละมั้งนะก็เดี๋ยวเอาให้มันเหลืองหมดทั้งลูกเลยแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวก็คงได้แหละนี่ก็15นาทีแล้วนะมันก็ถือว่านานพอสมควรแล้วนะครับคิดว่าก็น่าจะกินได้แล้วมั้งหรือเปล่ากินได้เปล่า <laughs> อย่าเพิ่งเอาว่ากินได้หรือไม่มันกินได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> กินได้ทั้งเปลือกเลยไหมอะ เปลือกก็ไม่นิ่มนะก็ยังเจ็บอยู่นะจับยังเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวรอให้ตรงนี้มันแบบแค่เหลืองๆพอผมคิดว่าน่าจะได้แหละแค่มันเป็นสีเหลืองปุ๊บก็เดี๋ยวเรามาลองผ่ากินกันดูนะครับ
More moments later.
โอเคครับขนาดนี้น่าจะได้แล้วนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับเห็นไหมเฮ้ยเป็นฟองด้วยอะไรอ่ะ <laughs> นี่สองนี้ก็คือเหลืองอร่ามทั้งลูกแล้วเห็นไหมฟ้าบเรียบร้อยโอเคส่วนตัวเนี้ยผมก็ทิ้งไว้เห็นสีเขียวอย่างนี้เหมือนเดิมเพื่อมันมีความแตกต่างกันครับนะ โอเคเราเอาออกไปผ่าแล้วดูข้างในหรือถ้ามันพอกินได้จะลองชิมดูนะครับไป เอาครับลูกแรกสุดก่อนเลยนะครับมาเรามาผ่าดูกันดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับหน้าตานะครับ ผ่ากลางลงไปเหมือนกันเลยครับอุ้ยนิ่มขึ้นเยอะผ่าง่ายขึ้นเยอะนะครับ โอ้ ข้างในกลิ่นเหมือน แตงโมต้ม ผมเคยทำคลิปวิดีโออยู่แตงโมต้ม แตงโมย่าง แตงโมสี่สหายอะไรนั่นแหละครับ ถ้ายังไม่ดูกดที่คำว่าการหรือใต้วิดีโอได้นะครับ แบบนั้นเลยครับ มันเป็นกลิ่นที่เหม็นแบบ แปลกๆครับ บอกไม่ถูกครับ มันเหม็นแบบ เหม็นจะเขียวๆเหรอ เขียวๆเหมือนพลาสติกบอกไม่ถูกอ่ะ มันแบบ กลิ่นแย่มาก <laughs> เป็นอย่างนี้ครับไหนลองดูซิดูที่เนื้อข้างในมันนะเรามาลองแคะเนื้อข้างในดูครับว่าเป็นยังไงอึบอึบอึบนี่หนึ่งภูหนึ่งภู ผมกำลังจะได้ทุเรียนหนึ่งภูมา อึบโอ้ยากจัง นี่ครับดูได้มาแล้วครับ ตัวเนื้อแทบจะไม่มีเลยนะ อันนี้แทบจะเป็นเม็ดทั้งหมดเลยครับ ดูดิ เฮ้ย แต่ก็ได้นะ เหมือนทุเรียนหนึ่งภูไหนผมแยกออกมาให้ดู มันแยกได้ไหมเดี๋ยวอึบ อย่าขาดนะ อย่าขาดนะ นี่ครับเพื่อนๆดูนี่คือทุเรียนหนึ่งยุมนะครับแทบจะเป็นเม็ดทั้งหมดเลยครับ ที่เห็นรอบๆเหลืองๆอ่อนๆเนี่ยนี่แหละครับนี่คือเนื้อของมัน ซึ่งมันยังไม่ได้แบบใหญ่ออกมาไงมันเลยได้แค่นี้นะครับ ก็พอดีนะ เท่านี้น่าจะลองชิมได้นะ ผมลองชิมไอ้เจ้าเม็ดเล็กๆนี้ละกันดูว่าเป็นยังไงนะครับมาลองดูกันครับ <laughs> เทียบกับหน้าแล้วแบบกระจิ๋วหลิวมากครับ เล็กกว่าตาผมอีกครับอ้าวแต่ทำไปเล่นไป ถ้าเกิดมันอร่อยขึ้นมา มันจะเป็นเมนูใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ทุเรียนจิ๋วดิบต้มเฮ้ยมาลองดูกันนะครับ ก็กัดเอาตรงที่เฉพาะที่เป็นเนื้อเป็นเม็ดมาแล้วกันนะครับ เฮ้ย บ้า เพิ่งจะบอกว่าดี โอ้ยฝาดปากเฟื่อนปากมาก แล้ว มันมียางเหรอหรือว่ายังไงครับ นี่ในปากผมรู้สึกเหมือนจะไล่ความรู้สึกมันแบบว่า แล้วก็อะไรอ่ะมันเฟื่อนนะพูดง่ายๆมันเฟื่อนๆมัน ฝาดๆเอ้ย น่าจะเป็นยางไงเลย โอ้ยคือเรียกว่าอะไรอ่ะมันอ่อนยวบมันบางมาก คือเม็ดนะครับ ผมกัดกรึบเข้าไปได้ที่ตัวเม็ดเลยนะครับ แต่ตอนแรกอ่ะเหมือนจะอร่อยเหมือนจะหวานหวานนิดๆนะครับหวานหวานเคี้ยวง่ายๆหนึบๆคล้ายๆเหมือนทองหยอดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ทองหยอดทองหยิบทองหยิบทองหยิบมาแค่ทองหยิบอย่างนั้นครับแต่พอกินไปสักพักหนึ่งครับพอมันเข้าไปในปากเริ่มครับเริ่มกระจายออกแล้วแบบมันรู้สึกมีความฝาดความเฝื่อนความเหนียวปากที่ผมรู้สึกว่าพูดไม่ค่อยปกติมันแบบ มันกระจายอยู่ทั่วปาก ทำท่าไม่ดีเลย เอ้ยเดาว่าน่าจะเป็นยาง แต่ทุเรียนเท่าที่ลองเคยแกะมามันก็ไม่ได้มียาง มันน่าจะเป็นที่ตัวข้างในมาแหละ มันยังไม่ได้สุกดีคือมันยังไม่ทันโตเต็มที่ไงกำลังเจริญเติบโตอยู่เรารีบไปเอามากินมันซะก่อนนะครับเฮ้ยอ้าวลิ้นพันหมดแล้ว นี่แค่ภูเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ในพรรคพวกของมันยังเหลืออีก2ภูครับแต่ผมว่าผมไม่เอาแล้วดีกว่าเพื่อนๆอยากกินไหมเดี๋ยวใส่กล่องไปรษณีย์ส่งให้กิน <laughs> เฮ้ย ขนลุกขนพองเลยครับผมโอ้ยนี่และทีนี้ครับตรงส่วนที่เป็นเปลือกมันที่เป็นหนามอย่างเงี้ยมันกินได้หรือเปล่าครับ นั่นสิครับผมก็อยากรู้เหมือนกันครับอยากรู้ทำไมครับก็ต้องลองสิ โอ้ยจริงเหรอ โอ้ยมันยังทิ่มปากได้อยู่เลยนะครับมาลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับตรงเปลือกทุเรียนนะครับ เอาละครับพร้อมนะ เอาแค่ถึงเปลือกพอ คือผมเคี้ยวหนามทุเรียนอ๋อ เปลี่ยนปากมันก็เลยอ่ะ ไม่ work แบบ โอ๊ยไม่ไหวเลยนี่ผมทำอะไรผมกินอะไรอยู่ครับเนี่ย ไม่โอเคเลยครับรู้สึกไม่ค่อยดีเลยครับเอาเป็นว่ามันกินไม่ได้แล้วกันแค่นั้นเลยจบพอมันกินไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าเรื่องรสชาตินั้นเราช่างมันแล้วกันนะครับถือว่าทำเพื่อความบันเทิงครับไม่ไหวโหดเกินอ่ะทีนี้มาลองดูอีกอันหนึ่งที่มันไม่ได้สุกหมดดีนะครับเผื่อได้เห็นความแตกต่างข้างในนะครับอย่างลูกนี้ครับเห็นไหมจะมีส่วนที่เป็นเขียวอยู่ส่วนนี้ส้มสุกดีเลยนะครับเรามาลองดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ ผ่าคนละด้านเลยเขียวด้านหนึ่งแล้วก็ที่สุกด้านหนึ่งอย่างนี้จะเห็นความแตกต่างหน่อยนะ นี่ครับไม่เห็นมีความแตกต่างเลยออกมาก็เหมือนกันนะ หรือว่ามันก็เรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็โดนความร้อนเข้าข้างในทั้งหมดนั่นแหละเหมือนกันใช่ไหมไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะแสดงว่าก็ไม่ได้มีผลเท่าไหร่เรียกได้ว่าเหมือนมันก็สุกข้างในก็สุกด้วยกันทั้งหมดทั้งลูกแหละมั้งแล้วสุกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ตัวลูกสุดท้ายก็เหมือนกันเนาะไม่ได้มีอะไรต้องทำแล้วลองชิมลองแกะดูมาแล้วเหมือนกันทุกอย่างนะครับโอเคมีเท่านี้แหละครับ ตรงนี้มีความแตกต่างเพิ่มเติมที่ผมพบเจอมานะครับอันนี้ก็คือผมทิ้งไว้หลังจากถ่ายเสร็จแล้วอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงทั้งคู่เลยนะครับนานมากแล้วนะอันนี้คืออันแรกที่เราผ่าแบบดิบๆเลยยังไม่ได้ต้มดำครับแต่พอต้มแล้วครับดูสิมันขาวยังไงก็ยังขาวอยู่อย่างนั้นนะครับซึ่งไอ้อันที่ดิบๆอ่ะมันดำตั้งแต่แรกๆเลยนะตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเอาอันใหม่ลงหม้อต้มอีกนะครับผมไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนนั้นพลาดไปนะครับแต่ก็เนี่ยชัดเลยครับว่าเวลาเราเอาไปต้มแล้วอ่ะเหมือนมันทำให้ด้านในมันไม่ดำครับซึ่งตรงนี้ถามว่ามีประโยชน์อะไรก็ไม่รู้ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้กินไม่ได้ใช้อะไรอยู่ดีนะครับ <laughs> แค่ให้เห็นว่ามันมีความแตกต่างอะไรยังไงบ้างเท่านั้นละกันนะครับ เอาเรามาดูตัวเนื้อใกล้ๆดีกว่านะครับนี่มันคือมันไม่เห็นตัวเป็นเนื้อเหมือนเป็นผลของทุเรียนเลยครับมันเป็นเหมือนแบบเป็นอะไรอะขาวๆขาวๆอย่างนี้ทั้งชิ้นเลยครับผ่ามาตรงไหนเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยครับที่เห็นชัดก็คือตรงส่วนเม็ดแค่นั้นเองครับไม่มีความแตกต่างกันเลยกับตอนที่ก่อนที่จะต้มนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพิ่มเติมคือไม่ดำเท่านั้นเองง้อ นี่นะครับก็คือผลของการพยายามทำอะไรแผลงๆอย่างนี้นะครับทำอะไรที่เขาไม่ทำกันครับออกมาเละไม่เป็นท่าครับเละสิ้นดีครับตอนนี้ทำให้อาการของผมนั้นแย่เลยนะครับรู้สึกว่า มันเฟื่อนๆปากมากเลยครับแต่สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับการที่เราลองทำอะไรแบบนี้ดูโดยทำบนพื้นฐานของความปลอดภัยนะครับไม่ใช่ลองทำอะไรที่มันเสี่ยงอันตรายผมรู้สึกว่ามันยังดีซะอีกครับถึงมันจะออกมาเละเทะไม่เป็นท่าแต่มันก็ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ควรทำแบบนี้ไงถือว่าผมเชื่อว่าต้องมีเพื่อนๆหลายๆคนคิดที่จะอยากทำแบบผมนะครับแต่อาจยังไม่มีโอกาสได้ทำไงวันนี้ผมได้มาทำให้ดูปุ๊บได้รู้เลยนะครับว่าอย่าไปทำเลยครับทำแล้วแบบแย่ครับแบบแย่ ครับแต่เหมือนที่ผมบอกไปนะครับว่าสิ่งที่รู้จากปากคนอื่นไม่มีวันเจ๋งเท่าเห็นด้วยตาตัวเองครับไม่เจ๋งเท่ากับการลองชิมด้วยลิ้นของตัวเองครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงไปลองทำดูครับแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้เวอร์เลยครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับนั่นแหละวิดีโอนี้มีเท่านี้เลยครับถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องแบบนี้หรืออยากให้ผมหาอะไรมาทำพิเรนแบบนี้อีกคอมเมนต์มาบอกแนะนำเข้ามาส่งวิดีโอมาให้ดูก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะจับมาทำให้ดูจะชัดๆแบบนี้นะครับทำจริงกินจริงเจ็บจริงด้วยนะครับแยะปากเลย <laughs> ยังไงไม่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับอันนี้เอาไปเสิร์ฟให้คนในบ้านกินดีกว่าเรากินเองไม่ไหวให้คนอื่นลองชิมจะได้เป็นไปด้วยกัน <laughs> โอ้นิสัยไม่ดีเลยโอเคครับนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ไม่น่าเลยเราแย่เลยแบบนี้